สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .5 และนักเรียนชั้นป .6 นะครับสำหรับลูกที่เข้ามาดูการสอนสดไม่ทันนะครับ ก็ครูทำคลิปวิดีโอนี้ขึ้นมาเพื่อให้ลูกได้เข้ามาศึกษาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอาละครับ ในชั่วโมงนี้นะครับ ก็จะเป็นการเปลี่ยนเศษเกินเป็นจำนวนคละแล้วก็ทำเศษส่วน ให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับ ชั่วโมงนี้ใช้สมุดนะครับลูกไม่ได้ใช้หนังสือนะ ทีนี้มาดูนะครับ การเปลี่ยนเศษเกินเป็นจำนวนคละแล้วก็ทำคำตอบเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับ เช่นข้อที่ 1 123 ลูกตั้งหารครับ 123 นี้ทำในกระดาษทดก็ได้ครับ หารด้วย 15 15คูณ0ลูกต้องหารเลขให้เป็นก่อนนะครับ ลูกถึงจะทำแบบฝึกหัดนี้ได้นะครับ15คูณ0ลูกดูรูปแบบการหารนะครับ ศึกษาให้เข้าใจนะครับ15คูณจำนวนอะไรได้123 15คูณ8นะครับ ได้120เศษก็จะเป็น3ลูกดูนะครับในการเปลี่ยนเนี่ย15ส่วนเป็น15นะครับ ส่วนก็ต้องเป็น15เหมือนเดิม แล้วก็ เศษเป็น3นะครับ เศษก็เป็น3แล้วก็จำนวนที่เราหารได้8นะครับ มาเขียนข้างหน้านี้ครับ8เศษ3ส่วน15หลายคนหารได้แต่ว่าเวลาเอามาเขียนเป็นจำนวนคละไม่รู้ว่าจะเอาเศษไว้ตรงไหนจำนวนนับที่หารได้เอาไว้ตรงไหนนะครับ จากนั้น จำนวนนับไว้เท่าเดิมนะครับ ลูกเปลี่ยนแค่3ส่วน15แค่นั้นเองนะครับ ทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำครับ15ก็คือ3คูณ5ตัดนะครับ3 1 3 3 1 3ก็จะได้1ส่วน5นะครับลูกก็นำมาเขียนเลยครับ3ส่วน15ก็เป็น1ส่วน5หรือใครจะตัดตรงนี้เลยก็ได้ครับ3 1 3 3 5 15ก็ได้เท่ากันนะครับได้เหมือนกัน ข้อที่1นะครับ ต่อไปข้อที่2ข้อที่2ลูก หารยาวครับ ทำเศษเกินเป็นจำนวนคละได้เลยครับ1 2 3 24คูณ0จากนั้นดึง7ลงมา24คูณจำนวนอะไรได้57 24คูณ2นะครับได้48 17 4 17ลบ8เหลือ 17ลบ8เหลือ 9 จากนั้นดึง 3 ลงมา 24คูณ3ได้ 72 นะครับ ลบกันเหลือ 21 เพราะฉะนั้นลูกเขียนได้แล้วครับ ได้ 23 เศษเท่าไหร่ เศษ 21 ส่วนเท่าเดิมครับ ส่วน 24 ทีนี้ ลูกเปลี่ยนแค่ 21 ส่วน 24 เท่ากับเท่าไหร่นะครับทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนั่นเอง3 7 21 3 8 24 ข้อนี้ก็ตอบ 23 เศษ 7 ส่วน 8 นะครับ ทำเป็นจำนวนคละก่อนแล้วค่อยมาทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนั่นเองนะครับ ต่อมาข้อ 3 ครับ 155 หาร 10 10คูณ0ได้ 0 ลบกันนะครับ 1 ดึง 5 ลงมา 10คูณ1เป็น 10 ลบกันเหลือ 5 ดึง 5 ลงมา 10คูณ5ได้ 50 เศษเป็น 5 นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะได้ 15 เศษ 5 ส่วน 10 15 เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ 5 ส่วน 10 5 1 5 5 2 10 1 ส่วน 2 นะครับ เพราะฉะนั้น 15 เศษ 5 ส่วน 10 ก็ทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็ได้เป็น 15 เศษ 1 ส่วน 2 สำหรับคนที่ไม่ได้เข้ามาตอนสอนสดนะครับ หรือว่าเช่นว่าสอนสดแต่ว่าอินเทอร์เน็ตไม่เร็วนะครับ หรือว่าเกิดสะดุดขึ้นมานะครับเดี๋ยวดูคลิปนี้นะครับ แล้วก็แบบฝึกหัด 5 ข้อนะครับ เดี๋ยวยังไงครู ส่งไว้ให้ในกลุ่ม LINE นะครับ สำหรับวิชาคณิตศาสตร์ก็วันนี้ เป็นเรื่องของการเปลี่ยนจำนวนคละเป็นเศษเกิน แล้วก็ทำคำตอบเป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับสวัสดีครับ